สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูกอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสองสมุทรปราการเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธพิธีสวดพระอภิธรรมศพนายประกิต ศีลพิพัฒน์ในคืนที่สองที่ศาลาบำเพ็ญกุศลหนึ่งมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการครอบครัวศีลพิพัฒน์จัดพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพนายประกิต ศีลพิพัฒน์หรือเฮียกวงผู้สื่อข่าวอาวุโสสังกัดหนังสือพิมพ์ไทยรัฐประจำจังหวัดสมุทรปราการประธานชมรมผู้สื่อข่าวจังหวัดสมุทรปราการปัจจุบันดำรงตำแหน่งนายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรปราการได้ล้มป่วยลงด้วยโรคประจำตัวก่อนจากไปอย่างสงบเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก สิริอายุรวม หกสิบหก ปีทางครอบครัวศีลพิพัฒน์ได้ตั้งศพสวดพระอภิธรรมไว้ที่ศาลาบำเพ็ญกุศลหนึ่งมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการโดยมีบุตรและภรรยาญาติพี่น้องครอบครัวศีลพิพัฒน์เป็นเจ้าภาพสำหรับพิธีสวดพระอภิธรรมศพนายประกิตในคืนที่สองนี้มีบริษัทสำนักงานพิมพ์ศูนย์ส่งเสริมวิชาการดรยงยุทธนางอรัญญาสุวรรณบุตรนายกเทศมนตรีตำบลแพร่กษาและบริษัทปราการเคเบิลทีวีจำกัดโดยมีดรยงยุทธสุวรรณบุตรอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสองสมุทรปราการเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธนายณัฐชัยอักษรดิตประธานกรรมการบริหารบริษัทปราการเคเบิลทีวีจำกัดจุดธูปเทียนบูชาพระอภิธรรมและนายสมชายทองสุดผู้อำนวยการโรงเรียนสมุทรปราการจุดธูปหน้าหีบศพพระภิกษุสงฆ์จากวัดทองคงจำนวนสี่รูปสวดพระอภิธรรมนางอรัญญาสุวรรณบุตรนายกเทศมนตรีตำบลแพร่กษานายสุรัตน์อัตนาวานิชอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการนายพลากรเทศนำนายกพุทธสมาคมจังหวัดสมุทรปราการเฮียเอียวสุดใจจิริยาภากรประธานบริหารบริษัทโคมอสคอร์ปอเรชั่นจำกัดและประธานกตตรสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรปราการทอดผ้าบังสกุลโดยมีนายประโยชน์ตั้งเด่นชัยกรรมการผู้จัดการหจก.ประโยชน์การโยธานายเกรียงชัยชวสุกุลโยธานางละออประเทืองจิตผู้ช่วยแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการและนายณัฐชัยอักษรดิตประธานกรรมการบริหารบริษัทปราการเคเบิลทีวีจำกัดประเคนไทยธรรมกรวดน้ำพระสงฆ์อนุโมทนา
ตังอุปัสโมสุโข เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พลัง
ครับมองกล้องแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับ ผมเองในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นเจ้าภาพคนหนึ่งของงาน ฌาปนกิจศพนะครับของคุณประกิต ศิริพิพัฒน์ ต้องขอกราบขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องสื่อมวลชนของชาวสมุทรปราการเราให้ความอนุเคราะห์นะครับการประชาสัมพันธ์การจัดงานทำให้มีพี่น้องทุกภาคส่วนนะครับได้มาร่วมงานกิจกรรมงานสวดพระอภิธรรมอย่างคับคั่ง ตลอดเวลาที่ผ่านมาต้องกราบเรียนว่าคุณประกิต ศิริพิพัฒน์นั้นเป็น นักข่าวที่มีคุณภาพเป็นบุคคลที่มีจิตอาสาที่เสียสละอย่างสูงนะครับเป็นคนที่ทำทำงานทุ่มเทเพื่อบ้านเพื่อเมืองโดยเฉพาะจังหวัดสมุทรปราการไม่ใช่เฉพาะคนสมุทรปราการที่รู้จักท่านนะครับจังหวัดใกล้เคียงท่านก็ได้ไปยังทำหน้าที่ในฐานะเป็นผู้นำองค์กรต่างๆไม่ว่าจะเป็นสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวไม่ว่าเป็นผู้สื่อข่าวของไทยรัฐท่านทำงานหน้าที่ได้อย่างสมเกียรตินะครับสมศักดิ์ศรี เป็นที่เคารพนับถือของพี่น้องประชาชนทั่วไปการจากไปของคุณประกิตในครั้งนี้เป็นการจากอย่างกระทันหันเจ้าตัวเองนะครับยังไม่รู้ว่าตัวเองนั้นป่วยเป็นมะเร็งในกระเพาะอาหาร ตัวท่านเองยังคิดว่าในวันที่สิบสามจะมีการจัดประชุมกรรมการสมาคมของการท่องเที่ยวมีการเตรียมงานอะไรต่างๆกันก็นั่นย่อมแสดงให้เห็นว่าท่านนั้นมีจิตใจเป็นจิตอาสาทำงานเพื่อองค์กรเพื่อองค์กรการกุศลต่างๆนะครับโดยไม่ได้ห่วงในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพพลานามัยของตัวเองจนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิตนะได้มาถึงผมเองต้องขอกราบขอบคุณในฐานะที่เป็นคนหนึ่งของคนสมุทรปราการแล้วก็ขอขอบคุณในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นเจ้าภาพในการจัดงานในครั้งนี้นะครับขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะที่ให้ความเมตตากับครอบครัวศิริพิพัฒน์เป็นอย่างสูงนะครับขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนราชการที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมสนับสนุนในการจัดงานนะครับก็ขอกราบเรียนว่าในวันที่สิบหกนะฮะนี้ในเวลา สิบห้านาฬิกานะครับสิบหกนาฬิกาหากท่านใดที่ไม่ติดภารกิจใดก็ เรียนเชิญนะครับไปร่วมงานประชุมเพลิงนะครับให้กันกับคุณประกิต ศิริพิพัฒน์เป็นการส่งท่านเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของท่านอีกครั้งหนึ่งขอขอบคุณด้วยความเคารพครับสวัสดีครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพกาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ